นอกจากงานแสดงแล้วตอนนี้นักแสดงหนุ่มหล่อเต๊ะ ศตวรรษยังทำอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือบริษัทรับฉีดพ่นฆ่าเชื้อซึ่งเจ้าตัวก็ได้ไปช่วยฉีดพ่นฆ่าเชื้อให้กับนักแสดงรุ่นพี่ท็อปดารณีนุชนอกจากนี้พี่ท็อปก็ยังให้ทางบริษัทของเต๊ะไปฉีดพ่นฆ่าเชื้อให้กับที่บ้านของหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันธุ์เทวนพ เทวกุลซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ยังให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราถึงการหันมาจับธุรกิจด้านนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เต
สวัสดีครับจุดเริ่มต้นที่ผมเข้าไปทำเรื่องน้ำยาฆ่าเชื้อ
๊
ทีนี้ พอตอนทำน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยแน่นอนครับพอพูดถึงเชิงธุรกิจ ถามว่าโควิดส่งผลดีกับน้ำยาฆ่าเชื้อไหมส่งผลดีครับผมก็คิดว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นการที่ผมทำน้ำยาฆ่าเชื้อราขึ้นมาเนี่ยท่ามกลางวิกฤตแบบนี้ ผมจะช่วยสังคมได้ยังไงวิกฤตมันทำให้ผมมีธุรกิจตัวหนึ่งที่มันเดินหน้า ไปได้ แล้วเมื่อเดินหน้าไปได้ด้วยวิกฤตแบบนี้เฮ้ยแล้ว เราจะทำอะไรเพื่อสังคมได้บ้างเนี่ย
แสดงว่าธุรกิจนี้จริงๆมันเริ่มจากการที่เราอยากช่วยเหลือคนใช่ไหมคะพี่เต๊ะ
ใช่ครับคือเริ่มต้นนะฮะมันไม่ได้คิดจะทำเป็นจริงเป็นจังครับแต่ว่าพอ
อืม
คือมันเป็นธุรกิจของพี่น้องคริสเตียนที่เราร่วมกันทำ
อย่างก่อนหน้านี้เองค่ะเห็นพี่เต๊ะก็คือได้ไปฉีดให้บ้านพี่ท็อปใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่
ไปฉีดให้หม่อม
ผมได้รับการติดต่อจากพี่ท็อปว่าเอ้ยเต๊ะคือมันมีเขาเรียกว่าช่วงที่มันเมื่อวานใช่ไหมฮะก็คือ ข่าวของน้องแพนเค้กอะครับที่เขาติดโควิดเนี่ยด้วยความรักของพี่ท็อปก็ง่ายๆเต๊ะพี่เป็นห่วงหม่อมทำไงดีอะไรแบบนี้ฮะผมว่าโอเคพี่ไปที่โรงเรียนของหม่อมครับ ก็ไปเจอหม่อมน้อยแล้ว ก็ได้ฉีดที่นั่น แต่ผมฉีดไม่นานนะครับผมฉีดประมาณชั่วโมงหนึ่งพอได้เริ่มฉีดก็เห็นเลยว่า คือผมเข้าใจนะว่าคนที่เป็นครูเขาคิดยังไงการไปฉีดพ่นครั้งนั้นมีพระพรสองอย่างครับอย่างแรกคือก็คือไปฆ่าเชื้อนะครับป้องกันนะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่ทีมงานของหมอไม่มีใครติดเลยนะครับก็ปลอดภัยทุกคนนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ